สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง แม่นแต่สิพาขับรถออกมาเที่ยวเบิ่งนำต่างทางจ้า ฝนตก ระวัง ระมัดระวังเด้อจ้า ถ้าฝนตกถนนลื่นจ้า ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเลย ตกบ่หยุดบ่หย่อนเลย ตกได้ ตกบ่มีประโยชน์อิหยัง ตกแล้วก็หนาวหนาว ตกแฮง ถ้าตกแถวๆ บ้านเฮาก็สิได้ดำไฮ่ดำนาเนาะ เอ้ย ตกอยู่นี่ ตกบ่มีประโยชน์อิหยังเลย ตกแล้วก็หนาวนำ รำคาญอย่างเดียว รำคาญหนาว หนาวแฮง มื้อใดสิหยุดหนาว ถ้าฝนหยุดหนาวแล้วก็จะได้ไปเก็บเห็ดหน้าร้อนมา อันนี้หน้าหนาวบ่มีประโยชน์อิหยังเลย เดินออกไปข้างนอกก็บ่ได้ หนาว หนาวแฮงคัก โอ้โห หนาวอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ออกไปทำงานข้างนอกนี่ โอ้ย คือสิทำบ่ได้ดอกเฮาน่ะ แต่ว่าทำอยู่ข้างในทำได้อยู่ ทำงานอยู่ข้างในบ้าน ขนาดข้างในบ้านก็ยังหนาวเนาะ รถราบ้านซองเพิ่นก็คือบ้านเฮานั่นแหละ มีคือกัน มีสะพาน มีรถไฟ มีไฟแดง มีรถกระบะ มีรถเก๋ง รถหลายอย่างหลายชนิดเลยจ้ะ อากาศหนาวจ้ะ หนาวเป็นตาหน่าย เบิ่งโลด เชอะแชะ บ่คิดว่าดีเลยเด้อ ถ้าอากาศหนาวนี่ ต้นไม้ใบหญ้าตาย ร่วงเบิดแหละ นั่นน่ะ คลองแล้วนั่นน่ะ เขาเอิ้นคลองจันสัน ที่ขนาดเจ้าของก็ยังเป็นไข้เด้ ตอนนี้เป็นไข้แฮง บ่สบาย คอก็เจ็บแฮง คอเจ็บหลาย เทิงน้ำมูก เทิงปวดหัว ปวดตา จมูก คอเจ็บไปหมดเลย ทรมาน เพราะว่าดินฟ้าอากาศนี่แหละ ดินฟ้าอากาศบ่เป็นใจ คนก็ทำให้คนบ่สบาย ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองเด้อจ้ะ บรรยากาศหนาว ฝนตก อากาศร้อน ออกข้างนอกก็หนาว เข้ามาอยู่ในบ้านก็ร้อน อากาศร้อนๆ หนาวๆ มันก็เลยทำให้คนเป็นไข้นะจ๊ะ ทั้งเป็นไข้ นอนก็บ่หลับ ทั้งปวดหัว ทั้งปวดตา หนาวสั่น คนเฮานี่ การเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันก็จริง แต่ก็ยังบ่ทันอยากตายเนาะ ยังอยากอยู่อยู่ <sighs> เว้ามาแล้วก็เนาะ เกิดเป็นคนนี่เนาะ คือว่าแหละ สัตว์ต่างๆ ลาๆ ก็ล้มหายตายจากคือกัน ขนาดรถลาเป็นเครื่องยนต์เท่าใดก็ยังพังเนาะ นับประสาอะไรกับคนแม่นบ่ล่ะ คนก็แค่มีเนื้อ มีกระดูก มีเลือดนะ มีแค่ลมหายใจ หยุดหายใจก็ถือว่าตาย มีแค่นั้นเอง มันก็เป็นเหมือนแหละ ขนาดไฟฟ้าใส่ก็ยังมีช็อตเนาะ แม่นบ่ เป็นทุกอย่าง ต้นไม้ขนาดมันเกิดมา บางครั้งบางต้นบ่สมบูรณ์ก็ตาย ขนาดสมบูรณ์ก็ยังตาย แม่นบ่ล่ะ ทุกอย่างนกหนูปูปีกคือกันทั้งหมดเลย ขนาดน้ำ คลองน้ำก็ยังหยุดไหล ขนาดน้ำมันออกมาได้ตามธรรมชาติของมัน มันก็ยังเบิดเองได้เนาะ แม่นบ่ล่ะ เบิดได้ทุกอย่าง บ่ว่าอิหยังทั้งเบิด ขนาดหิมะนี่ เบิ่ง เพิ่นอยู่เมืองอิหยัง ก็บอกว่า ขนาดหิมะมันอยู่ของมัน เมื่อก่อนบ่ทะลุถล่ม ตอนนี้หิมะมันยังถล่มลงมาได้เลย มันเกาะกันมาตั้งกี่พันปีแม่นบ่ล่ะ คือกันทั้งหมด เบิ่งเขา ภูเขาไฟระเบิดน่ะ ทุกอย่างเป็นมาเหมือนกันทั้งหมดเลย นับประสาอะไรกับคนเฮาแม่นบ่ล่ะ เป็นได้หมด ละลายได้หมด บางคนนี่ก็คือกัน บางคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เจ็บบ่เป็น เพิ่นก็ยังเจ็บยังเป็น บ่มีผู้ใดสิมาต้านความตายได้ ความตายมันแขวนคอทุกบาดย่างตั๊ว ความตายนี่ บ่ว่าเด้ ขนาดรถขับดีๆ ก็ยังอุบัติเหตุเนาะ ต้นไม้เพิ่นยังบอกว่าตั้งไว้ ปลูกมาตั้งนมตั้งนานแล้วบ่เป็นอิหยัง มื้อนี้คือมาเป็น มันก็เป็นคือกันแบบนั้นแหละ คลองนี่ น้ำไหลตวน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 ดีๆ นี่ เอ้า อยู่บ่อยู่น้ำเหือดหายจากคลองไป แบบนั้นแหละ บ้านคือกัน เฮือนซานทุกอย่าง เป็นมา มันเป็นมาตามธรรมชาติ ถึงว่าคนเฮาถึง เอามามีหว่าน มียา ยานั่นยานี่ ฮู้ได้จั่งใด มียาแก้ปวดหัว ยาแก้เจ็บท้อง ยาแก้สารพัดละเพ เป็นไปเป็นมา เอามามีไส้ติ่ง เอามาเป็นนิ่วว่ะ เอาเป็นโรคเกาต์ โรคนั่นโรคนี่ เป็นสารพัดสารเพคน สารพัดโรคอีหลี แล้วเพิ่นก็ตั้งโรคนั่นมา แล้วเพิ่นก็ตั้งโรคนี่มา ฮู้เบิดทุกโรคเลย จักโรคอีหยัง ร้อยแปดพันโรค โอ้ย คน แค่ร่างกายพอส่ำนี้ เฮ้ย มื้อใดสิไม่มีโรคไม่มีภัยก็ดีเนาะ โอ้ย พี่น้อง